ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้ยุ้ยก็นั่งอยู่กับคุณหมอวลัยรัตน์จริยะเศรษฐพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อค่ะ และก็แขกรับเชิญของเรานะคะ พี่บอลเชิญยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
พี่บอ
ะ
ครับ
ล
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ
พี่บอลรู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้ยุ้ยถึงเชิญพี่บอลมา
พี่ก็สงสัยอยู่
ก็เพราะว่ายุ้ยรู้มาว่าคุณปู่พี่บอลเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ แล้วโรคนี้ก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นพี่บอลก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ด้วย
จริงเหรอครับคุณหมอ
คุณบอลอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานกันก่อน โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติก็มีผลต่อหลอดเลือดทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมากรรมพันธุ์ก็มีส่วนเกี่ยวในการเกิดเรื่องโรคเบาหวานแต่ไม่ใช่ทั้งหมด นอกจากพันธุกรรมแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เช่น อ้วน ขาดการออกกำลังกาย
ครับผม
นอกจากนี้เบาหวานยังแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะครูบอล คือเบาหวานชนิดที่ 1 เกิดจากการที่ตับอ่อนถูกทำลายโดยภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ
ทำให้ไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ชนิดที่ 2 เป็นเบาหวานที่พบบ่อยที่สุด เกิดจากการที่ร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
หรือตับอ่อนสร้างอินซูลินไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้าเซลล์ได้ ส่วนเบาหวานชนิดที่ 3 เป็นเบาหวานที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น มีตับอ่อนอักเสบ หรือเกิดจากยา หรือเกิดจากพันธุกรรมค่ะเบาหวานชนิดที่
ครับ
4 เป็นเบาหวานที่พบในคนตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากในคนตั้งครรภ์เนี่ยมีฮอร์โมนที่สร้างจากรกทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน
อย่างผมจะทราบได้ไงว่าผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากก็จะเริ่มมีอาการผิดปกติ เช่น หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย รับประทานเยอะมากขึ้น แต่น้ำหนักไม่ขึ้น อาจจะมีอาการเรื่องของตาผ้ามัว ชาตามปลายมือปลายเท้า หรือเป็นแผลที่เท้า แผลหายยาก
พี่บอลคะ
ครับ
อาการที่คุณหมอบอกมาเนี่ยพี่บอลเป็นบ้างไหมคะ
ที่พูดมาทุกอย่างเลย
อ๋อจริงเหรอคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับคุณบอลวิธีที่จะทราบว่าเป็นเบาหวานคือต้องเจาะเลือดตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเท่านั้นค่ะ
ยุ้ยเคยเห็นคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยมักจะมีโรคแทรกซ้อนตามมาด้วยอันนี้จริงหรือเปล่าคะและส่วนมากเป็นโรคอะไรคะ
โรคแทรกซ้อนในคนไข้เบาหวานจะแบ่งออกเป็นโรคแทรกซ้อนเฉียบพลันก็ได้แก่การที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมาก
ครับ
จนอาจทำให้เกิดเลือดเป็นกรดจากเบาหวาน หรือซึมหมดสติจากเบาหวาน ส่วนโรคแทรกซ้อนในระยะเรื้อรังนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นโรคแทรกซ้อนทางหลอดเลือดเล็ก โรคแทรกซ้อนทางหลอดเลือดใหญ่
โอ้โห
และแผลเบาหวานที่เท้า ในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน ระบบประสาทจะไม่ค่อยดี แล้วก็เลือดไปเลี้ยงตามปลายเท้าไม่ดีทำให้มีอาการชา เวลาชาเวลาเดินไปก็ไปเตะอะไรแล้วเราก็จะไม่รู้สึก ทำให้เป็นแผลที่เท้า
ครับ
และแผลนั้นหายยาก เกิดแผลเรื้อรัง
และอย่างปลายนิ้วล่ะครับสามารถมีสิทธิ์เป็นแผลได้ไหมฮะ
มือเป็นส่วนที่เรามองเห็นเวลาที่มีเป็นแผลเราก็ไม่ได้ไปหยิบไปจับอะไรเพิ่มเติมทำให้ซ้ำรอยแผลไปอีก
ครับ
ทำให้แผลหายง่ายกว่า
คุณหมอครับแล้วเราเนี่ยจะมีวิธีดูแลรักษาตัวเองไงถ้าสมมติว่าเรารู้ปั๊บเราเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ควบคุมอาหารเบาหวานอาหารที่หวานน้อยน้ำตาลน้อยนะคะแล้วก็จะเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆค่ะเช่นรับประทานข้าวกล้อง
โอ้ ครับ
นะคะนอกจากนี้เนี่ยต้องพบแพทย์เพื่อติดตามดูแลระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ
และได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานอย่างเหมาะสมคนที่เป็นเบาหวานต้องงดสูบบุหรี่แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตรวจตาเพื่อเช็คเบาหวานขึ้นตาปีละครั้งค่ะ
พี่บอลคะเป็นยังไงคะวันนี้ได้รับความรู้จากคุณหมอเยอะแยะมากมายเลย
ก็ดีนะครับทำให้เราแบบรู้ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงบ้างเกี่ยวกับชีวิตตัวเองว่า
ค่ะ
เราจะเป็นไหมเราจะมีการเสี่ยงไหม
ค่ะ
ตรวจสุขภาพเลยสำคัญครับ
สำคัญค่ะเพราะฉะนั้นพี่บอลเดี๋ยวไปตรวจเลยนะคะเสร็จจากตรงนี้แล้ว
ครับ กลัวจะไม่เจอเบาหวานกลัวจะไปเจออย่างอื่นเข้าเลยยุ่งเลย
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็ต้องขอขอบคุณพี่บอลและคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับพวกเราชาวคลับสุขภาพขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณคุณหมอ
ค่ะ
ะ
ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ